ความสำเร็จมีไว้ให้คนกล้า ความก้าวหน้ามีไว้ให้คนสู้ สวัสดีสมาชิกช่องแม่เจทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ 2565 ค่ะ วันนี้ก็วันที่ 20 แล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มีแนวทางของ ดุ่ยภรัญนะคะ ฟ้าใหม่กูยเซราะกราวนะคะ แอดลุงลุง แอดคูเมืองและอีกหลายสำนักนะคะ มาฝากกันในวันนี้ แอดก็นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทาง เผื่อท่านผู้ชมเก็บ ไปวิเคราะห์พิจารณาเอานะคะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ มาดูที่ชุดเต็มค่ะ ให้เด่นที่ 7 นะคะ 70 73 74 แล้วก็ 78 ค่ะ 1 นะคะ เด่นที่ 1 10 13 14 18 เด่น 5 50 53 54 58 นะคะ ตัวเน้นก็อยู่ที่ขีดแดงๆไว้นั้นนะคะ มาดูที่ชุดเน้นนะคะ ของอาจารย์ดุ่ยภรัญค่ะ เด่นที่ 70 73 78 71 ถ้า 9 ยังอยู่ก็ 90 นะคะ ไปต่อที่ใบแนวทางของแอดเทพค่ะ 3 ตัวเด่น 9 8 3 9 8 4 2 ตัว 8 5 8 4 2 ตัวล่างค่ะ 41 นะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดสุริยาค่ะ บนให้เด่นมาที่ 1 และ 2 ค่ะ ชุดเจาะ 10 19 20 และ 29 ค่ะ ล่างเด่นที่ 8 นะคะ ชุดเจาะก็ 83 84 78 และ 18 ค่ะ มาตามดูแนวทางของอาจารย์สามารถค่ะ ชุดทองค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 92 นะคะ มาตามต่อที่งวดนี้ค่ะ งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางแอดอาจารย์สามารถนะคะ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ให้เด่นมาที่ 8 2 6 และ 397 นะคะ ชุดทอง 82 26 39 79 บนล่างวิ่งลูดที่ 2 และ 9 นะคะสำหรับ แนวทางของอาจารย์สามารถค่ะ ชื่นชอบก็อย่าลืมเก็บ ไว้ดูนะคะ เผื่อตรงใจกับท่านผู้ชมหลายๆคนค่ะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดกุ้งนะคะ สู้กันต่อนะคะ แอดกุ้งว่าอย่างนั้นนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะ มาดูเด่นที่ 8 นะคะ 80 81 82 89 ค่ะ ล่าง เด่นที่ 2 นะคะ 20 21 และ 25 แนวทางของแอดกุ้งค่ะ ไปกันต่อที่แนวทางของอาจารย์ภูมิค่ะ ก็เข้าทุกงวดนะคะสำหรับแนวทางชุดนี้นะคะ งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะ 90 18 72 63 54 00 91 28 37 46 และ 55 ค่ะ รอลุ้นกันนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ไปต่อที่แนวทางของแอดวิค่ะ ดับ 8 ที่บนนะคะ ตัวเด่นบน 6 รองที่ 5 ค่ะ คู่โต๊ด 60 65 30 69 เด่นล่างที่ 9 รองที่ 0 และ 4 ค่ะ คู่ล่าง 90 94 40 และ 45 ค่ะ มาตามต่อค่ะสำหรับแนวทางของน้าอ้วนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดค่ะ มาดูงวดวันที่ 1 เดือน 2 65 นะคะ อันนี้ชุดเต็ม 3 ตัวค่ะ 473 984 472 983 871 682 370 และ 681 ค่ะ ชุดนี้เป็นชุด 2 ตัวค่ะ 73 72 71 70 83 84 82 81 3 ตัว 871 472 และ 681 มาดูชุดเน้นค่ะ ชุดนี้คือชุดตัดเน้นๆแล้วนะคะของน้าอ้วนนะคะ ก็แค่ 2 ตัว 4 หาง 3 ตัว 2 หางค่ะ 871 และ 681 2 ตัว 71 81 17 และ 18 นะคะ ก็อยู่ต่างจังหวัดก็จะมีเสียงนกรบกวนบ้างนะคะท่านผู้ชมก็เป็นธรรมชาตินะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดรุ่งรุ่งนะคะ หวยไทยเลยนะคะ งวดนี้ก็ให้มาแล้วนะคะ 285 352 2 ตัว 2535 85 และ 68 นะคะ มาดูอีกชุดนะคะ ชุดนี้คือชุดเน้นนะคะ เน้น 3 ตัวตัวเดียวนะคะ 658 2 ตัวก็ 85 96 และ 65 นะคะ ของแอดรุ่งรุ่งหวยไทยเลยนะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดคูเมืองค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ 592 นะคะ ก็ออกข้างล่างที่ 92 ค่ะสำหรับแอดคูเมืองค่ะ ถ้าเราตัดเล่น 3 ตัวนะคะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะคะ ชุดปิดบัญชีนะคะ เม็ดเดียวค่ะ 813 นะคะสำหรับแนวทางของแอดคูเมืองนะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางรัฐบาลไทยนะคะของแอดฟ้าใหม่กูยเซราะกราวค่ะ 3 ตัวเด่น 739 379 935 573 475 2 ตัว 39 79 35 และ 73 นะคะสำหรับแนวทางกูยเซราะกราวค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 95 นะคะท่านผู้ชม มาดูที่เลขวิ่งล่างนะคะ ให้วิ่งตัวเดียวที่ 5 นะคะ ชุดเจาะ 2 ตัวก็ 58 51 53 นะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาล่างก็ให้วิ่งเด่นที่ 9 นะคะ ก็เข้าที่เลข 9 ค่ะ ก็ออก 92 นะคะ แต่ชุดเจาะ 59 ก็ไปโผล่บนนะคะสำหรับแนวทางของฟ้าใหม่กูยเซราะกราวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมหรือเปล่าคะ ถ้าตรงใจก็อย่าลืมเก็บไว้วิเคราะห์ดูนะคะ เผื่อตรงกับเลขของท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง เจอกันใหม่กับแนวทางชุดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ